ยุคนี้ใครๆก็อยากเห็นลูกฉลาด ปิ่นก็เหมือนกันค่ะ ปิ่นเลือกวิตามิน NBL DHA Algae Oil ให้เด็กๆทาน เพราะ DHA ของเขาสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกเข้มข้น ที่เด็กแพ้อาหารทะเลก็สามารถทานได้ แบรนด์นี้เขาได้รับมาตรฐานการผลิตจากออสเตรเลียเลยนะคะ และโดสใหม่ก็เข้มข้นถึง 470 มิลลิกรัมเชียวละค่ะ รูปร่างเม็ดเล็กเป็นซอฟต์เจลรูปปลาน่ารัก มีกลิ่นเลมอนหอมๆ ทานง่ายไม่เหม็นคาวด้วย เวลาทานก็จะตัดบีบออกมาผสมกับนม น้ำ อาหาร หรือจะทานทั้งเม็ดเลยก็ได้ สะดวกมากๆค่ะ ครั้งแรกอาจจะตะลึงในรสชาติ แต่ครั้งต่อๆไปจะต้องขอเบิ้ลกันแน่นอนค่ะ รสชาติอร่อยคอนเฟิร์มค่ะ มีประโยชน์มากมาย ทั้งช่วยบำรุงสมอง เสริมสร้างสมาธิ ช่วยในเรื่องของความจำให้จำแม่นๆ ช่วยให้สายตาดี เพราะ DHA ของเขาช่วยบำรุงเซลล์ประสาทตาและระบบการมองเห็น เสริมสร้างภูมิต้านทานและพัฒนาการให้ร่างกาย นอกจากจะช่วยให้ไม่ป่วยง่ายแล้ว ยังช่วยให้เจริญอาหาร